กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องอัมพี่น้องเอ๋ย คนใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่นาพ่อลูกดกพี่น้องเนาะ คิดเบิ่งพี่น้องเนาะ สิได้กินแนวใดเดี๋ยวนี้ เบิ่งข้าวเนาะ เดี๋ยวนี้แหละแต่ละปีเพิ่นจั่งว่าบ่กุ้มอยู่กุ้มกินน่ะเนาะ เบิ่งกอข้าวเฮาก็ฮู้แล้ว มันบ่แตกกกแตกกอเลย ตอนนี้ก็อยู่นาอยู่เฮือนพ่อลูกดกพี่น้องเนาะ เอาเห็ดมาฝากมาต้อนเพิ่นพี่น้องเนาะ เอาเห็ดมาฝากเพิ่น มาถามไถ่เพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใด เมื่อคืนนี่ฝนตก โอ้ สังเกตเบิ่งฟ้าเนาะพี่น้อง ฝนฟ้า อ๋อ รถไถ มาฮอดแล้ว จ้า สบายดี
พ้อกันคือเก่าพี่น้อง
แม่น
อยู่บ้าน
<laughs> พ่อลูกดกพี่น้องเอ๋ยเนาะ
มื้อนี้เพิ่นก็ได้เห็ด
แม่น ได้เห็ดมาฝาก
ได้เห็ดมาให้
เนาะ
ได้เห็ดมาฝากพี่น้อง
เพราะว่าจักเพิ่นสิกินอีหยังเนาะ เฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้ แต่ว่าไปหาเห็ดได้แล้วก็เลยเอามาฝากเพิ่นพี่น้องเนาะ โดย
มาพี่น้องแพตตี้เอ้ย
สุขุสุคน
มาพี่ลูกล่ะ
โดย แพตตี้สบายดีแล้วลูกแพท
สบายดีป้าลุง
โดย
สบายดีป้าลุง
จ้า บ่าวละน้อยก็มาพี่น้องเอ้ย
กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวน้อยหน่อยเด้อ
คิดว่าช่องน้องอัมซะดอก
ช่องใหม่
อย่าลืมพี่น้อง ช่องใหม่ อ้ายน้องอัมเองพี่น้องเอ้ย พี่ชาย
น้องชายของสาวบัวไล
แม่น น้องชายของสาวบัวไล แม่น
โดย ฟ้าตก
ก็มานำกันพี่น้อง
ผู้ข้าก็หากินก็ลำบากแน่
โดย
ได้กินเครื่องอาหารแห้งที่ว่าพ่อแม่พี่น้องได้
เพิ่นเอามาฝากมา
โดย
นั่นแหละพี่น้อง
ข้าก็ดีมุกดีใจหลายๆ
โดย
มื้อนี้ก็ได้เห็ด ผู้ข้าก็สิแกง
โดย
ก็ขอขอบคุณเด้อ
จ้า
เจ้าอยู่ดีมีแฮง
สาธุ
เบิดสุขุสุคน
สาธุ
ร่ำให้รวย
สาธุ
ได้มา
ได้เบิด
กระทำนำสู่ลูกหลาน
สาธุ
ก็ได้
โดย
ได้ชีวิต
โดย
ว่าซั่นซะพี่น้อง
เพิ่นสร้างครอบครัว
สร้างครอบครัวให้ใหม่
โดย
ทุกอย่างใหม่เบิด
โดย
แต่ว่าคนบ่ให้ใหม่พี่น้อง
โดย คนน่ะ
แม่น คนน่ะคือเก่าพี่น้อง
โดย
อันนี้เพิ่นก็ว่าคนคือเก่า
คนก็คนเก่าพี่น้อง
ผู้ข้าสิเป็นคนเก่าตลอดไป เก่า
โดย
ผู้ข้า โอ้ย อัน อันได้แล
ได้ดี
แล้ว
ลืมบุญคุณผู้ข้า
ผู้ขาก็บ่ได้ลืมบุญคุณดอก
บ่เป็นดอกนั่น
โดย
เป็นแบบนั้นอีก
กะยา
โดย
เนาะพี่น้องฟังคักๆพี่น้องเอ้ย
ผู้ข้าสิเป็นคนดีให้ ไปตลอด
เป็นคนดีคนดีของ
พ่อแม่
โดย
อันของสังคมพี่น้อง
โดย
โดย
เพิ่นก็สิก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะก็มีแต่ความดี
แม่น แม่นความดีคำอวยพร
ความดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ทั่วไปเบิดทุกประเทศนั่นแหละ ขอให้ประเทศชาติบ้านเมืองเฮาเจริญเด้อ
โดย สาธุเนาะ
และให้เฮาร่ำเฮารวย
แม่นช่วยๆกันไปพี่น้อง
เบิดทุกผู้ทุกคนให้บ้านเมืองอยู่ดีมีแฮง
สาธ
อายุมั่นยืนมั่นยืนเบิดทุก
ุ สาธุ
คนรับลูกคอยหลานเด้
สาธุ
อ ประเทศชาติบ้านเมืองหุ่งเรือง
ให้สมควรปากเด้อพี่น้อง
โดยเพิ่นว่ามันยืนมันยืน สาธุ
น้องแคนไปใส่ลูกหล่ะ
แม่นน้องแค่มาล้างเฮ็ดลูก
ไปหลีเทิงขึ้นไปเทิง
สังเกตเบิ่งเพิ่นพี่น้อง
บุกขึ้นอยู่เทิง
รถไถ รถถีบ รถจักร รถถีบ แต่ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮาซื้อรถเก่าของเพิ่นเนาะ แปะนี่ก็คือสิดอก เพิ่นละเปลี่ยนใหม่มื้อเช้านี้ว่าซั่น เออ มันดอกอันนี้พี่น้องเอ้ยหั่นน่ะเนี่ย
ดีใจนะคือเพิ่นได้อันนั้นใหม่แหละ
เนาะ คูออก
ได้สั่นใหม่เด้
แม่น แล้วเพิ่นเปลี่ยนใหม่ว่าซั่นเพราะว่าฟ้าเพิ่นแป้นเนาะบ่แม่นฟ้า แป้นเพิ่นเหลือเพิ่นก็เลยมาใส่รถเพิ่นพี่น้อง
ก็ยังบ่พออยู่แผ่นหนึง
ยังบ่พอแผ่นหนึ่ง อืม
ก็เลยว่า
เด้นี่พี่น้อง
ว่าไม่เหลือแล้วจังสิเอาใส่อีก
เออ แม่นแม่นแม่น เนาะเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ยที่ พ่อแม่พี่น้องช่วยเหลือ ตัวใดผลต่อเติมได้เพิ่นก็ต่อเติมคือแบบนี้แหละพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ถา ผู้นั้นถาผู้นี้เนาะบ่แม่นสิถาแต่ เพิ่นช่วยตัวเพิ่นมีเพิ่นก็เอาใส่เลยนี่นะพี่น้อง ต้องชื่นชมเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย สมความเพิ่นอยากได้อีหลีพี่น้อง เนาะถึงว่าจะเป็นมือสอง หรืออิหยังก็แล้วแต่เพิ่นก็ภูมิใจเนาะ ใน ความดีของพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกๆคน ที่ยื่นมืออุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือตลอดมา ก่อนอื่นหมดก็ขอบคุณลุงบอยหั่นแหละพี่น้อง อันนี้น้ำกินเพิ่นเนาะ เพิ่นตรงไว้กินพี่น้อง ก่อนอื่นหมดก็ขอบคุณลุงบอยพี่น้อง ที่ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวพ่อลูกดกเนาะที่เป็นสะพานบุญให้ แล้วก็ขอบอกขอบใจที่ทางทีมงานเพิ่นเนาะ ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงถึกหวยรวยเลขเด้อ แล้วขอบใจ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ให้มีความสุขกับครอบครัวนี้เนาะพี่น้อง
ขึ้นบุกเลย
บุกแล้วเด้อน้องแทน ทำไมไม่ลงคะ โอ้ ย เอาน้องพี่น้องเอ้ย ใสลูก สบายดีป้าลุงลูกหละ โดย เจ้าเฮ็ดหยังลูก ไกวน้อง อุ้ย มาได้สุดงามแท้อะนะ หมู่อยู่ลุ่ม นางบ่ยอมลงพี่น้องเอ้ย เอาน้อง พี่น้อง หน้าตาน่าฮัก โอ้ย ซังเด้ หลับสอดๆ แพงบ่น้องนะลูก หึ ตัวนี้ยังพี่น้องเอ้ย ปานใดเนาะพี่น้องวะ เพิ่นว่าปานใดเด้ สิเอามาอันตอกใส่ให้ว่าซั่น
ยัง ลุงว่า ลุงกำลังว่าอยู่ว่าสิตอก
อ๋อ ลุงกำลังว่าอยู่ว่าซั่น ผ้าห่มนี่บ่แม่นเพิ่นซ้อนแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาไปตุ้มแล้ว แล้วเพิ่นมาซบไว้คือเก่า ให้เป็นระเบียบคือเก่าพี่น้อง
คือเก่า ย่าน
พี่น้อง สังเกตเบิ่งครอบครัวเพิ่นตั้งเป็นระบบระเบียบเนาะ ลูกหลายก็บ่อุยุอะยะพี่น้อง ต้องขอบใจเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่เฮ็ดให้หลายคู่หลายคนเป็นแบบเป็นอย่างเนาะ ลูกหลาย แต่หาอยู่หากินก็บ่ได้เป็นภาระของครอบครัวปานใดเนาะ บ่ได้เป็นภาระของพ่อของแม่ปานใด แต่สำหรับเงินคำเนาะ ในตอนก่อน โอ้ ได้ฮ้านแล้วเนาะ
โดย
โอ้
เฮ็ดใหม่มื้อเช้านี่ คุหอย เพิ่นไปงมหอยวานนี่
โอ้ ปาโธ่
ได้พอแกง อันนี้ได้ถ้วยบ่วง
แม่น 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 เห็นดี เห็นดี
แล้วก็ได้
เนาะ ก็บ่หกบ่เหื่ออีก
บ่วง
เป็นระบบระเบียบดีพี่น้อง
พอบ่ได้ว่า เออ เฮาตั้งอยู่
แม่น
มันสิเปื้อน
แม่น
ก็เลยว่า เออ
โอ้ คักๆ เป็นระบบระเบียบดีเนาะ ไปลงล้างเห็ดลูกหละ
ยิ่งเพิ่น บ่เฮ็ดแนวนั้นลูก มาเอาไว้ ไว้ มา
เฮ้ย พี่น้อง เนาะ สะอาดสะอ้าง ดี ชื่นชมกับครอบครัวนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ ลูกหลายแต่บ่หกบ่เหื่อ ตอนหน้าที่เฮาเห็น คือทุ่งนาพ่อลูกดกหั้นแหละพี่น้อง ข้าวเพิ่นตัวเหลืองๆ นี่เนาะ สิพอเกี่ยวแล้ว ฝนเซานี่คือสิได้เกี่ยวแล้ว เบิ่งแน่ แม่นเบิดนาเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็คือเฮาเห็นหั่นแหละ มันบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่ มันก็หยอดแกดแยด มันบ่แตกกกแตกกอเนาะ ง่ายๆ คือนาบ่พอฝุ่น พอปุ๋ยเนาะ มันก็เลยบาง เลยเฮ็ดให้บ่ได้ข้าว ก็เลยข้าวบ่พออยู่บ่พอกินเนาะพี่น้อง บรรยากาศในตอนนี้ ลมวอยวอยเนาะ เดือน 11 12 เดือน 11 หัวลมต้อง เดือน 12 หัวลมต่าว โอ้ย แม่นความเพิ่นอีหลีเนาะ ลมนี่หนาวมาแล้วนี่นะ อากาศเย็น ต้องรักษาสุขภาพเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ รักษาสุขภาพเนาะ นุ่งเสื้อหนาๆ เพราะว่าหัวลมออกแล้ว แม่นบ่บ่าวละน้อย
โดย
แต่เจ้าของน่ะใส่เสื้อแขนสั้น <laughs> เป็นหยัง เป็นหยังคือใส่เสื้อแขนสั้น
โอ้ย น้องอัมน่ะภูมิต้านทานดี
<laughs>
หวาน เป็นจั่งใดสิ
มันบ่แม่นอยู่เฮือนเฮาคือว่าฮ้อนเนาะ ว่าซั่น ออกมาพี้ว่าหนาวเนาะ
เป็นจั่งใดเนาะ อากาศสิเป็นจั่งใดสิสูง
แม่น โดย
เพิ่นสิไปอยู่ดอย
<laughs> โดย เอาพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว สมมาพาควรน่ะเนาะ โดย อวยพรให้ป้าลุงแม่ลูก อวยพรให้ป้าลุงแม่ลูก โดย
สบายดี
ขอขอบมกขอบใจหลายๆ เด้อ
โดย สาธุ
เดี๋ยวไข่แตก
สาธุ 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 โดย โดย สาธุ อยู่ไสอยู่ไสก็ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ร่ำรวยร่ำรวย มีความสุขทางกายทางใจเนาะ ปลอดภัยจากโรคโควิดต่างๆ เนาะ บ่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ให้มีความสุขกับครอบครัวนี้เนาะ บ่ให้ดราม่าพี่น้อง สบายดี จ้า <laughs>